ครับสวัสดีครับ ในส่วนของวิกฤตชีวิต กับสังคมสมัยใหม่เนี่ยนะครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจนะเพราะว่าในสังคมสมัยใหม่นะในปัจจุบันเนี่ยนะครับบางครั้งก็อาจจะทำให้เกิดในส่วนของวิกฤตชีวิตมากขึ้นนะครับ ว่ามันเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับวันนี้ก็อาจจะได้พูดถึงในเรื่องของ วิกฤตของชีวิตนะครับ ในส่วนของ วิกฤตชีวิตเนี่ยจะมีคนถามว่าทำไมสังคมสมัยใหม่จึงเพิ่มวิกฤตชีวิตมากขึ้นนะครับ เมื่อพิจารณาดูในเรื่องของ สังคมสมัยใหม่มันเป็นยังไงนะครับหลายคนก็บอกสังคมสมัยใหม่เนี่ย แน่นอนนะมันเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายมากขึ้นนะเพราะว่ามันมีจำนวนของ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะในพื้นที่นั้นๆในชุมชนนั้นๆมีการเปลี่ยนไปจำนวนคนก็มากขึ้นนะจำนวน สิ่งของจำนวนรถยนต์นะหรือการสื่อสารการเดินทางต่างๆนะครับล้วนมีมากขึ้นมีความสับสนวุ่นวายนะครับหรือหลายคนบอกว่ามันอาจจะเป็นลักษณะของ เคออส ด้วยซ้ำไปนะครับ ก็คือความสับสนวุ่นวายยุ่งเหยิงในสังคมสมัยใหม่เนี่ย ก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับชีวิตที่เคย เรื่อยๆนะครับสบายๆในแต่ละวันนะที่เราเรียกว่า slow life เนี่ยมันกลายมาเป็น fast life มากขึ้นแล้วมันก็ยิ่ง faster นะครับ ก็คือเร็วขึ้นเรื่อยๆนะเป็น faster life เรื่อยๆนะครับรูปแบบของสังคมที่เป็นสังคมเมืองนะครับ มันก็น่าสนใจว่าในส่วนที่เป็นสังคมเมืองเนี่ยนะครับที่มันเต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายเนี่ยนะครับ มันมีอยู่สองอย่างไปพร้อมๆกันนะครับ ก็คือในส่วนที่เป็นสังคมสมัยใหม่นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับคนก็จะมีลักษณะของความเป็นปัจเจกมากขึ้นไปด้วยนะครับในขณะที่มันเป็น เอ่อ urbanization มันก็จะมีลักษณะเป็น individualization ด้วยนะครับก็คือความเป็น เฉพาะบุคคลส่วนตัวจะมีมากขึ้นนะครับเราจะเห็นว่าบ้านที่อยู่ติดกันนะครับก็ไม่รู้จักกันนะครับแล้วก็เกิดการทะเลาะเบาะแว้งระหว่างบ้านที่ติดกันนะทั้งๆที่ไม่รู้จักกันในขณะที่ชีวิตแบบ slow life แต่เดิมเนี่ยนะในสังคมชนบท ก็จะมี ความรู้จักกันนะครับความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ที่จะมีให้กันเนี่ยมันจะมีมากกว่านะครับพอบางครั้งอยู่ห่างไกลกันหลายกิโลเมตรนะครับมันมีลักษณะของความเป็นเมืองแต่ว่าลักษณะของ individualization เนี่ยมันยังไม่มากถึงขนาดนั้นนะครับคนมีประเพณีร่วมกันนะครับไป ร่วมกันในศาสนสถานหรืออื่นๆที่มีประเพณีร่วมกันต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็จะมีในเรื่องเหล่านั้นนะครับมากขึ้นนะก็รูปแบบของการใช้ชีวิตก็จะมีความแตกต่างกันไปนะครับ ก็เราก็จะเห็นเป็นเรื่องปกติมากในปัจจุบันที่บ้านติดกันนะไม่มีความสับสนวุ่นวายนะของสังคมเมือง เพื่อนบ้านทะเลาะกันนะครับทั้งๆที่บ้านติดกัน เพราะฉะนั้นมันจึงมีโอกาสไปได้สูงนะที่สังคมสมัยใหม่เนี่ยแข่งแย่งแข่งขันในการมีอาชีพนะการแสวงหารายได้สังคม เศรษฐกิจนะครับทรัพยากรที่ถูกแย่งชิง การทะเลาะกันระหว่างเพื่อนบ้าน แม้แต่ในบ้านนะครับ การทะเลาะกันในบ้านเพราะว่าอาจจะมีความเครียดสะสมมาจากที่ทำงานนะครับ หรืออื่นๆที่มันมีเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างมากมาย ชีวิตที่ไม่ใช่ slow life แบบเดิมแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ ตรงกันข้ามกับแต่เดิมที่มันเคยมีความเอื้ออาทรต่อกันนะครับ ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็จะหาย ไปจากสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเหตุนะครับให้เกิดทะเลาะกันนะครับ จนถึง ขั้น ที่มีการใช้กำลังกันนะครับ หรือแม้แต่มันกดดันจนต้องทำลายตัวเองนะครับ ทำร้ายตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งภาพแบบนี้มันถูกฉายภาพให้เกิดขึ้นในสังคมที่คนเริ่มประจักษ์มากขึ้นนะครับ ว่าสังคมสมัยใหม่เนี่ยมันเป็นที่มาของวิกฤตชีวิตหลายๆอย่างนะครับ จากรูปแบบที่ที่เราได้เห็นเนี่ยนะครับว่าโอเคในระหว่างเพื่อนบ้านในระหว่างบ้านในบ้านกันเองนะระหว่างบุคคลนะครับ ที่มันสะสมมาจากหลายๆอย่างนะครับ สิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับก็สะท้อนนะครับให้ได้เห็นว่าการ เกิดขึ้นนะครับของ วิกฤตชีวิตเนี่ยมันยิ่งทวีความรุนแรงมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นปมที่จะไปทำให้เกิดวิกฤตชีวิตมันจึงมากขึ้นเรื่อยๆในสังคมสมัยใหม่นะครับ จึงไม่น่าแปลกใจอะไรที่มีคนถามว่านะครับทำไม สังคมสมัยใหม่จึงเพิ่มวิกฤตชีวิตของคนเรานั่นเองนะครับ สิ่งนี้แหละนะครับก็คิดว่าทุกท่านอาจจะต้อง ทำความเข้าใจนะการอยู่ในสังคมสมัยใหม่มากขึ้น รู้วิธีการใช้ชีวิตในสังคมสมัยใหม่ที่จะต้องปรับในส่วนของตัวเราเองนะครับ ในเมื่อเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้นะสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเราจะต้องรู้จักการเปลี่ยนแปลงตัวเอง การสร้างดุลยภาพของตัวเองให้เกิดขึ้น ระหว่างกายกับใจของเราเนี่ยครับ มันเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในเมื่อเราเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้ เราเปลี่ยนแปลงสังคมได้ยากนะครับ สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจมากก็คือเราอาจจะต้องนะครับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นเองนะครับ สิ่งนี้แหละเป็นสิ่งที่หลายคนนะครับ ที่ได้ ศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของการใช้ชีวิต นะให้อยู่กับสังคมสมัยใหม่ได้เนี่ยจึงเป็นคนที่มีความได้เปรียบ โอกาสที่ออกจากวิกฤตของชีวิตเมื่อเกิดเหตุการณ์นะครับ มันก็จะมีโอกาสมากขึ้นนะในขณะที่คนไม่ได้เรียนรู้ไม่ได้เตรียมตัวนะครับในเรื่องเหล่านี้เลยเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นไปได้สูงที่นะตัวเขาเองนั้นจะติดอยู่ในกับดักของวิกฤตชีวิตนะครับและก็ไม่สามารถที่จะออกมาจากวิกฤตชีวิตนั้นได้นะครับจริงๆแล้วในส่วนของการเรียนรู้ที่จะออกจากวิกฤตชีวิตเนี่ยครับมันก็อาจจะมีหลายๆอย่างหลายๆประการที่อาจจะต้องไปเพิ่มในส่วนของตัวที่เป็น skill ครับในในเรื่องของทักษะเพราะฉะนั้นการฝึกฝนนะในการที่จะทำให้จิตใจของตัวเองเนี่ยมันมีศักยภาพสูงขึ้นในการที่จะเผชิญกับวิกฤตชีวิตนี้นะครับ มันก็เลยทำให้การใช้ชีวิตในสังคมสมัยใหม่เนี่ยนะครับก็อาจจะ ดีขึ้นไปด้วยนะครับสามารถที่จะอยู่ในสังคมสมัยใหม่นะโดยไม่ ไปเผชิญกับวิกฤตชีวิตได้ง่ายๆนะครับหรือไม่ตกอยู่ในกับดักของวิกฤตชีวิตที่มันมีมากขึ้นเหล่านี้ง่ายๆนะครับแล้วก็ถ้าเกิดต้องอยู่ในวิกฤตชีวิตที่คนอื่นเขาอาจจะออกมาไม่ได้นะแต่เราก็สามารถจะออกมาจากวิกฤตเหล่านี้ได้ง่ายกว่านะครับสิ่งนี้แหละมันจึงเป็นตัวทักษะนะครับในการที่จะใช้ชีวิตเพื่อให้นำตัวของเราเองเนี่ยครับหลุดออกมาจากวิกฤตชีวิตนะครับไม่ไปทำร้ายตัวเองนะไม่ไปฆ่าตัวตายนะหรือเกิดภาวะอื่นๆที่เกิดขึ้นกับตัวเองเช่นภาวะซึมเศร้านะครับอาจจะเริ่มมาจากตั้งแต่ ความเหงานะก่อให้เกิดความเครียดหรือภาวะที่เป็นภาวะพึ่งพิงนะหรือ dependency อย่างเงี้ยนะครับ การ ที่เราเกิดมาถ้าเราไม่ได้เข้าใจในเรื่องของของความทุกข์เนี่ยนะครับซึ่งมันหลักการง่ายๆมากๆนะแต่ว่ามันเข้าใจยากมากเหมือนกันนะครับว่าชีวิตเราเนี่ยจริงๆมันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทั้งนั้นนะครับมันไม่ได้มีความสุขแต่หลายคนที่เห็นความสุขนั้นเนี่ยนะครับเพราะว่ามันอาจจะสมหวังมันอาจจะได้มาในสิ่งที่ตนเองยินดีพอใจนะครับแต่มันก็เป็นความสุขชั่วคราวชั่วคราวนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้มีการเรียนรู้กันในศาสนานะครับซึ่งอาจจะต้องไปเรียนรู้ในเรื่องเหล่านั้นเพิ่มเติมแต่ว่าตัว skill หรือตัวทักษะนะครับเบื้องต้นในเรื่องของความเข้าใจในวิกฤตชีวิตเนี่ยนะครับมันก็อาจจะทำให้เรา ฟันฝ่าวิกฤตชีวิตเหล่านั้นไปได้นะครับก็คิดว่า เริ่มต้นนะครับในการที่จะเรียนรู้วิกฤตชีวิตนะครับก็อาจจะทำให้เรานั้นออกมาจาก วิกฤตชีวิตได้ง่ายขึ้นนะครับ